นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องลูกจ้างสามระดับเป็นแบบไหนข้อความทวิตจาก James Clear ได้เขียนข้อความไว้ว่าลูกจ้างสามระดับเป็นไฉนระดับที่หนึ่งคือคุณจะทำเฉพาะตอนที่คุณถูกว่าจ้างให้ทำระดับที่สองคือนำระดับที่หนึ่งมาใช้และบวกกับการคิดวิเคราะห์ก่อนรวมถึงคิดแก้ปัญหาก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้นมาจริงๆและระดับที่สามคือนำระดับที่สองมาใช้และคุณจะเริ่มมีพลังมากขึ้นเพื่อมองหาพื้นที่ให้คุณนั้นเติบโตภายในองค์กรนั้นๆและแสวงหาจุดที่จะเข้าไปในสิ่งที่คุณเองต้องการผมย้ำทวิตนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือระดับที่หนึ่งเนี่ยก็คือเราไม่ได้สนใจอะไรมากมีคนสั่งงานเราก็แค่ทำระดับที่สองเนี่ยคือเราคิดแก้ปัญหาก่อนที่ปัญหาจะเกิดมาจริงๆแล้วแต่ระดับที่สามเนี่ยคือระดับที่สูงที่สุดหมายความว่าเราเริ่มรู้จักตัวเองเราเริ่มรู้ว่าเราเหมาะกับอะไรเราควรทำอะไรมันก็คือการรู้จักตัวเองนั่นแหละว่าเราทำสิ่งนี้ได้ดีมากๆไม่มีใครทำแบบเราได้แน่นอนเราก็เลยออกตัวและก็แสดงตัวออกมาว่าเราเป็นคนที่สามารถจัดแจงเรื่องนี้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าลูกจ้างมีหลายรูปแบบไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นอย่างที่กล่าวข้างต้นนี้มาก็ได้หมายความว่าอาจจะเป็นหลากหลายกว่านี้ก็ได้อย่างเช่นระดับที่หนึ่งคุณไม่ทำอะไรเลยระดับที่สองคุณอาจจะทำอะไรขึ้นมานิดนึงหรือระดับที่สามคุณสามารถจัดแจงทุกอย่างปัญหาเองได้ทั้งหมดอะไรก็แล้วแต่ซึ่งตรงนี้มันไม่สำคัญแต่จุดที่สำคัญที่สุดผมเชื่อว่าสิ่งที่ James Clear ได้อธิบายก็คือเรารู้จักตัวเองดีพอแล้วหรือยังหลายครั้งที่เราทำงานเราไม่สามารถตอบตัวเองได้ว่าเราทำงานเพื่ออะไรมีคนปรึกษาในเพจบ่อยมากว่าเราควรเลือกเรียนสายอะไรบางคนเป็นชั้นมัธยมปลายกำลังเลือกเรียนสายวิทย์สายศิลป์เลือกเรียนอะไรต่างๆมากมายซึ่งเขากำลังจะสื่อว่าหนูควรเลือกเรียนอะไรดีคะผมควรเลือกเรียนอะไรดีครับคำถามนี้ไม่สามารถที่จะตอบได้จริงๆซึ่งก็เพราะว่าคุณต้องรู้จักตัวเองคุณต้องรู้จักว่าคุณเหมาะกับอะไรและคุณชอบอะไรถ้าหากว่าเราเป็นลูกจ้างที่ดีจริงๆเราควรจะมองเข้าไปในความคิดของเจ้าของให้ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นส่วนหนึ่งของพนักงานในบริษัทเนี่ยเราจะต้องมองมุมผู้บริหารมองมุมเจ้าของเพราะว่าเขาก็ต้องการคนที่เชื่อมโยงความรู้สึกเข้าด้วยกันอยู่ดีหมายความว่าเขาต้องการลูกจ้างที่ซิงค์ข้อมูลความรู้สึกจิตใจเหตุผลหรือว่าตรรกะอะไรก็แล้วแต่เข้ากับเจ้าของให้ได้เป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อเจ้าของรู้ว่าคุณเป็นคนที่ตั้งใจทำงานให้บริษัทจริงๆโดยที่อาจจะหวังผลตอบแทนแต่ไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งสิ่งที่คุณนำเสนอมากที่สุดจากสิ่งที่คุณได้ทำงานคือคุณต้องการให้บริษัทนั้นก้าวหน้าและพัฒนาเพื่อให้บริษัทนี้ตอบแทนคืนกับสังคมไปหรือแม้กระทั่งมันตอบโจทย์ของตัวเองได้ว่าเราชอบทำงานนี้เพราะอะไร การบริหารจัดการองค์กรจำเป็นอย่างยิ่งที่จะคำนึงถึงสิ่งสำคัญเพียงสิ่งเดียวคือหน้าที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคนหนึ่งในสังคมคนหนึ่งในบริษัทหรือคนหนึ่งในประเทศอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องรู้จักว่าหน้าที่ของเราคืออะไรหน้าที่มันดูเหมือนกับเป็นสิ่งที่เครียดเป็นสิ่งที่น่ากังวลแต่ผมจะชอบใช้คำนี้กับตัวเองเสมอว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขี้เกียจเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่อยากทำหน้าที่ของตัวเองผมจะถามตัวเองว่าและให้เราทำอะไรล่ะคุณต้องทำอะไรที่มันดีไปกว่าหน้าที่ของคุณคุณมีหน้าที่เพื่อให้ชีวิตคุณมันไม่ว่างคุณทำหน้าที่เพื่อให้ชีวิตคุณมันมีอะไรก้าวหน้าต่อไปคุณอย่าพูดกับตัวเองว่าฉันไม่จำเป็นต้องทำหน้าที่ก็ได้เพราะว่าฉันเนี่ยจะนั่งดูซีรีส์ฉันจะนั่งดู Netflix ฉันกำลังจะนั่งฟังเพลงฉันจะอยากไปเที่ยวฉันจะอยากไปมีแฟนผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันมีได้แต่คุณก็อย่าหลงลืมหน้าที่ของคุณว่าคุณเป็นใครสมมุติตอนนี้ผมกำลังเป็นลูกผมก็ทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุดสมมุติอนาคตผมเป็นเจ้าของธุรกิจผมก็เชื่อว่าเราจะต้องทำหน้าที่เจ้าของธุรกิจให้ดีที่สุดหรือแม้กระทั่งหัวหน้าครอบครัวก็ตามการที่ผมจะมีครอบครัวผมต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวในการที่ผมจะนำแฟนหรือว่าลูกเนี่ยไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นเราก็จะต้องรู้หน้าที่ของตัวเองว่าเราควรทำอะไรมากที่สุดเราไม่ควรอ้างเหตุผลในแบบข้างๆคูๆว่าเฮ้ยไม่จำเป็นต้องทำหรอกสุดท้ายแล้วชีวิตคุณจะขาดความหมายและชีวิตคุณก็จะไม่มีค่าอะไรเลยเพราะว่าหน้าที่เนี่ยมันมาตอบโจทย์ว่าคุณค่าของคุณอยู่ตรงไหนไม่ว่าคุณจะอยู่ในบริบทไหนก็ตามนายจ้างหรือลูกจ้างคุณก็ควรจะรู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เป็นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในที่ทำงานอย่างเดียวนี่คือชีวิตนี่คือชีวิตประจำวันมันคือทั้งหมดทั้งมวลที่คุณเกิดมาปัญหาทั้งหมดไม่ได้ถูกแก้โดยการคิดคำนวณแต่มันถูกแก้ด้วยความฉลาดทางอารมณ์มากกว่าคือหมายความว่าคุณสามารถจัดการปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเพียงใดมันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนมันขึ้นอยู่กับการฝึกปรือของคุณที่คุณจะต้องเรียนรู้ในชีวิตว่าทุกปัญหามีทางออกถ้าคุณมีสติเพียงพอหากคุณไม่มีสติทุกอย่างจบสิ้นเลยสุดท้ายนี้บริษัทต้องการลูกจ้างที่มีความคิดแบบระดับที่สามคือสามารถรู้จักตนเองได้ดีเยี่ยมและดึงศักยภาพตนเองออกมาได้ผมเชื่อว่าในการดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้เนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายเลยเราจะต้องรู้จักตัวเองต้องสอบทานตัวเองอยู่เสมอสิ่งสำคัญคุณต้อง self-talk คุณต้องหัดถามตัวเองคุยกับตัวเองบ้างว่าเราต้องการอะไรจริงๆในชีวิตที่เราเกิดมาเนี่ยเราต้องการอะไรที่มันเป็นสิ่งที่สลักสำคัญในชีวิตของเราจริงๆคุณจะต้องถามตัวเองและห้ามถามคำถามนี้กับใครเด็ดขาดเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถามคำถามนี้ทุกคนก็จะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยแกต้องเหมาะแบบนี้สิฉันว่าแกต้องเหมาะแบบนั้นซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครรู้หรอกครับว่าใครเหมาะกับอะไรคุณจะต้องตอบคำถามนี้ได้ด้วยตัวเองและผมเชื่อว่าการที่คุณสามารถรู้จักตัวเองคุณก็จะเป็นคนที่ดีในรูปแบบต่างๆในตำแหน่งต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมโดยที่ไม่ใช่จำกัดแค่พนักงานในบริษัทผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ